ประกาศผลกันไปแล้วนะครับสำหรับวงแวมและวงชู หลังจากที่ได้มีการออดิชั่นอย่างเข้มข้นจนเหลือผู้ผ่านเข้ารอบเพียงแค่ 24 คนสุดท้าย ซึ่งเมื่อเสาร์ที่ผ่านมาน้องๆทั้ง 24 คนก็ได้มาร่วมลุ้นการเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกทั้งบอยแบนด์และเกิร์ลกรุ๊ปหน้าใหม่ 14 คน ซึ่งในวันนั้นช่วงเช้าคณะกรรมการและทีมงานก็ได้เรียกน้องๆทีละคนเข้ามาฟังคอมเมนต์และประกาศผล ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่แต่ละคนรอคอยและลุ้นกันจนตัวโก่งเลยทีเดียว
แม่ดีใจ ที่ความหวังของลูก เป็นความจริงวันนี้ค่ะ เพราะว่าเขาใฝ่ฝันมานานแล้วว่าเขาอยากจะเป็นศิลปิน และมีอนาคตที่ดีอะค่ะ
ก็ดีใจมากค่ะ ดีใจมากๆ
แม่ภูมิใจมากเลยค่ะ แล้วก็ ดีใจกับน้องเพราะว่าน้องอ่ะ เป็นเด็กที่แบบชอบทำนู่นทำนี่ตลอด
คือตอนที่ได้ยินน่ะตอนแรก เรายังแบบสมาธิยังไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ยังตื่นเต้นอะไรเงี้ยแต่พอยินดีด้วยแล้วก็ปรบมือทุกคนยิ้มอะไรกันก็ดีใจครับรู้สึกว่า จากหลาย ๆ อาทิตย์ที่เราฝึกอ่ะแล้วก็หลาย ๆ ครั้งที่เรากดดันที่เราตื่นเต้น มันก็ถือว่าเป็นผลตอบรับที่ดีแล้วก็ ผมว่าพ่อแม่คง happy อ่ะเขาได้ยินอย่างเงี้ยครับ
และนี่ก็คือโฉมหน้าศิลปินใหม่ของค่าย CHO Music ทั้ง 14 คน สมาชิกวงแวม ไทม์จิรศักดิ์บุญมี ตูน ภูมิพัฒน์วสุพัฒน์ แบงค์อนุสิทธิ์แสนนิ่มนวล ปังปอน จิรพัฒน์จันทราวิภาค วิน ชวนชัยมหาวงศ์ ปุ่น ธีรเดชธนเจรชัย แพน สุรเกียรติบุญนาค สมาชิกวงชู กุดดี้ อนัญญาสาวภาคมณีวงศ์ ขวัญ สิริขวัญเตชะพัฒนารัตน์ นพ นพวรรณชำนาญช่าง วินนี่ วินนี่สาบรรจงเกียรติ เอ๋ย สุชดาจงใจพระ แอนวรินดาเนินเพิ่มพิสุทธิ์ แพร รัชนีกรพระสว่าง ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆวงแวมและวงชูทั้ง 14 คนด้วยนะครับ